สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้ก็วันที่ 26 นะคะ จะใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านที่ยังไม่มีสินค้านะคะกลับบ้านนะคะ ไปเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ก็ดูสินค้าของเรานะคะ ชอบเล่มไหนสไตล์ไหนแบบไหนสั่งแม่ค้าได้นะคะ หรือชอบของแม่ค้าที่กำลังจะไลฟ์ให้ดูนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลย โทรสายตรงมาได้นะคะ เบอร์โทร 0982709213 นะคะ โทรเบอร์นี้ได้เลยค่ะ โทรไม่ติดแอดไลน์เบอร์นี้เข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ มาดูเล่มที่ 1 กันค่ะ เล่มที่ 1 นะคะ ตัวนี้เป็นใบตลับลูกปืนค่ะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ปล่อยให้อยู่ที่ 900 นะคะ เล่มที่ 2 นะคะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ เป็นเหล็กแหนบค่ะ ด้ามไม้ประดู่ค่ะ ปล่อยให้ 650 ค่ะ เล่มที่ 3 ค่ะ เล่มที่ 3 จะยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ใบเหล็กแหนบค่ะ ปล่อยให้ 650 ค่ะ เล่มที่ 4 ค่ะ เล่มที่ 4 นะคะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 10.8 ค่ะ ปล่อยให้ 650 ค่ะ เล่มที่ 5 ค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 10 จุดเดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งหนูวัดให้ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 10.8 ค่ะ ปล่อยให้ 650 ค่ะ ลายแต่ละลายจะไม่เหมือนกันนะคะ ใช้งานหนักได้ทุกเล่มเลยนะคะ ลูกค้าไหนที่ชอบเดินป่านะคะ พกพาได้เลยใส่ย่ามไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะสำหรับสินค้าเราวันนี้จะยาวอยู่ที่ 11 นิ้วขึ้นนะคะ 11 นิ้วนะคะ ใบกว้างของแต่ละเล่มจะอยู่ที่ 2.5 นะคะ ทุกเล่มนะคะ ปล่อยให้อยู่ที่ 650 ค่ะ เล่มที่ 7 ค่ะ ปล่อยให้อยู่ที่ 650 ค่ะ เล่มที่ 8 นะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ามไม้พยุงใบเหล็กแหนบนะคะ ปล่อยให้อยู่ที่ 750 ค่ะ ชอบเล่มไหนก็แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เล่มที่ 9 ค่ะ ตัวนี้ปล่อยให้ 600 ค่ะ เล่มที่ 10 นะคะ แม่ค้าปิดไปแล้วนะคะ มาดูเล่มที่ 12 ค่ะ เล่มที่ 10 ปิดไปแล้วนะคะ มีลูกค้าจองไปแล้วนะคะ เล่มที่ 11 ค่ะ เล่มที่ 11 นะคะ ตัวนี้ ปล่อยให้อยู่ที่ 600 ค่ะ
นี่ครับ
วันนี้ให้ปีใหม่นะคะ เล่มที่ 600 นะคะ ปกติอยู่ที่ 650ถึง700 นะคะ ถ้าเป็นงานสั่งวันนี้ให้ลูกค้าอยู่ที่ 600 นะคะ สำหรับมีดแร่นะคะ เล่มที่12นะคะ 12 ตัวนี้เป็นด้ามไม้พยุงอยู่ที่ 700 ค่ะ ราคาวันนี้คุ้มเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กลับบ้านปีใหม่ยังไม่มีสินค้าไปฝากญาติพี่น้องหรือเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ก็แอดไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ โทรสายตรงหาแม่ค้าได้ เล่มที่ 13 ค่ะ ปล่อยให้ 600 600 ค่ะ เล่มที่ 14 นะคะ ช่างทำเสร็จเมื่อตะกี้นะคะ เอามาให้แม่ค้านะคะ ตัวนี้เล่มที่ 14 ค่ะ ปล่อยให้ 600 ค่ะ มีมีดแร่ทั้งหมด 5 เล่มนะคะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านที่สนใจชุดมีดแร่นะคะ ทั้งหมด 5 เล่มนี้นะคะ ราคาคุยกันได้เลยนะคะ สนใจรีบทักแชทเข้ามานะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ปีใหม่อีกไม่กี่วันช่างจะหยุดแล้วนะคะ ก็จะทำงานพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ช่างทำแล้วนะคะ ก็จะมีสินค้าลงให้ลูกค้าดูทุกวันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้สินค้าเราตุนไว้สำหรับปีใหม่นะคะ ที่ลูกค้าที่สนใจนะคะ รับชุดเหมาเหมาทั้งหมด 14 เล่มวันนี้นะคะ ราคาคุยกับแม่ค้าได้เลยนะคะ โทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือชอบเหมาเหมาทั้งหมดนะคะ แอดไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยค่ะ หรือจะรับชุดมีดเหน็บนะคะ มีดเหน็บวันนี้จะมีทั้งหมด 8 เล่มค่ะ มีดเหน็บมีทั้งหมด 8 เล่มนะคะ มีดแร่มีทั้งหมด 5 เล่มค่ะ สนใจแบบไหนนะคะ โทรหาแม่ค้าได้ทักแชทมาได้นะคะ หรือแอดไลน์หาแม่ค้าได้เบอร์โทรนะคะ 098270 นะคะ 0982709213 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ โทรสายตรงเบอร์นี้ได้เลยนะคะรีบทักแชทกันเข้ามาเลยนะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สินค้าเราใช้งานได้จริงทุกเล่ม รับประกันตลอดการใช้งานนะคะสำหรับร้านของช่างสันนะคะ วันนี้แม่ค้าขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ลูกค้าท่านที่เดินทางกลับบ้านปีใหม่ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ปีใหม่นี้ขอบพระคุณมากค่ะ